ในหนัง Sci-fi อย่าง iron man เมื่อโทนี่สตาร์คใส่ชุด iron man แล้ว จะกลายเป็นยอดมนุษย์ที่ทั้งมีความสามารถและมีพลังมหาศาล ในโลกแห่งความจริง ก็มีการพัฒนาเทคโนโลยีเหล่านี้มานานแล้ว เรียกว่า Robotic Exoskeleton หรือหุ่นยนต์ที่สามารถสวมใส่กับร่างกายได้ หุ่นยนต์ทำงานได้ดีกว่าคนในเรื่องของพลังที่มากกว่า และความแม่นยำที่สูงกว่า แต่ก็ยังมีข้อจำกัดมากมาย คนมีสติปัญญา มีสัญชาตญาณ มีการเคลื่อนไหวที่อิสระ และมีทักษะในการทำสิ่งต่างๆมากมาย ที่คุณเรียนรู้มาแล้วตั้งแต่เกิด การพัฒนาชุดไฮเทค Exoskeleton ช่วยรวมเอาข้อดีของคนและหุ่นยนต์เข้าด้วยกัน โดยคุณสามารถใส่มัน แล้วลงมือทำสิ่งต่างๆ ที่คุณต้องการได้เลย โดยไม่ต้องเรียนรู้ใหม่ ทำให้คุณมีพลังเพิ่มขึ้น มีความแม่นยำสูงขึ้น และยังสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระ นอกจากจะช่วยให้คุณแข็งแรงขึ้น กลายเป็นยอดมนุษย์ได้แล้ว ยังสามารถช่วยให้คนที่มีปัญหาด้านสุขภาพ เดินไม่ได้ กลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกติและมีความสุข ซึ่งมันอาจเป็นสุดยอดเทคโนโลยีที่อาจเปลี่ยนชีวิตของคุณ และคนที่คุณรักได้เลย 5 ชุดไฮเทค Exoskeleton ที่ช่วยให้คุณแข็งแรงได้เหมือนหุ่นยนต์ 5. Guardian XO Guardian XO พัฒนาโดยบริษัท Sarcos Robotics ของอเมริกา เป็นหุ่นยนต์ที่สามารถสวมใส่กับร่างกายคนได้แบบเต็มตัว โดยใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ เพื่อทำให้คุณแข็งแรงเพิ่มขึ้นได้ถึง 20 เท่า Guardian XO เป็นชุดหุ่นยนต์ที่เริ่มต้นพัฒนาเพื่อใช้ทางการทหาร เปลี่ยนทหารธรรมดา ให้กลายเป็นซูเปอร์แมนที่มีพลังและความสามารถเพิ่มขึ้น ด้วยระบบไฮดรอลิกแรงดันสูง ที่ทำงานร่วมกับเซ็นเซอร์ และระบบควบคุมต่างๆ ทำให้สามารถเคลื่อนไหวได้อย่างรวดเร็ว ยกของหนัก100 กิโลกรัมขึ้นลงซ้ำๆได้อย่างง่ายดาย โดยไม่เมื่อยล้า เคลื่อนไหวได้อย่างคล่องแคล่วว่องไว ทั้งวิ่ง ชกมวย เตะฟุตบอล และวิดพื้น นอกจากการใช้งานทางทหารแล้ว ยังขยายผลให้ใช้กับบุคคลทั่วไปได้ด้วย Guardian XO ทั้งชุดหนัก 140 กิโลกรัม แต่เวลาสวมใส่แล้ว จะรู้สึกเหมือนมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นเพียง 2 กิโลกรัม เพราะชุดหุ่นยนต์ช่วยรับน้ำหนักของตัวเองเอาไว้หมดแล้ว เมื่อสวมชุดหุ่นยนต์คุณก็ยังสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างปกติ สามารถยกของที่มีน้ำหนักได้ถึง 100 กิโลกรัม ช่วยเพิ่มพลังให้คุณได้ 20 เท่า เช่น เมื่อยกของหนัก 100 กิโลกรัม คุณจะรู้สึกเหมือนยกของหนักเพียง 5 กิโลกรัม ที่มือจับสามารถเปลี่ยนเป็นเครื่องมือต่างๆ ที่เหมาะกับการใช้งานได้ มีระบบควบคุมที่ใช้งานง่าย ปรับระดับในการเพิ่มพลังได้จาก 4 เท่าถึง 20 เท่า มีระบบแฮนด์ฟรีที่สามารถล็อกแขนของหุ่นยนต์ให้อยู่กับที่ได้ในขณะยกของ ช่วยให้คุณสามารถใช้มือทำงานอย่างอื่นไปพร้อมกันด้วย ใช้งานได้ต่อเนื่องนาน 8 ชั่วโมง มีแบตเตอรี่แบบ Hot Swap ที่สามารถถอดเปลี่ยนได้ Guardian XO เป็นหุ่นยนต์ที่รวมเอาศักยภาพ และข้อดีของคนกับเครื่องจักรเข้าด้วยกันได้อย่างลงตัว ทำให้คนธรรมดาอย่างเรา มีพลังเพิ่มขึ้นถึง 20 เท่า แล้วสามารถนำไปใช้ประโยชน์จากงานต่างๆ ได้มากมาย ทั้งก่อสร้าง ผลิตรถยนต์ การบิน และคลังสินค้า Guardian ไม่ได้มีไว้ขายครับ แต่ให้บริการแบบเช่าใช้ รวมค่าบริการต่างๆ และค่าอัปเกรด ในราคาปีละ 3 ล้านบาท 4. ONYX ONYX พัฒนาโดย lockheed martin ของอเมริกา ซึ่งเป็นบริษัทที่ผลิตอาวุธไฮเทคมากมาย ทั้งเครื่องบินและจรวด ได้พัฒนา onyx Exoskeleton ให้เป็นชุดหุ่นยนต์ที่สามารถสวมใส่ได้แบบครึ่งตัว ใส่ได้ง่าย ปรับขนาดให้เข้ากับสรีระของแต่ละคนได้ กระชับ มีน้ำหนักเบา เคลื่อนไหวได้สะดวกในทุกพื้นที่ ทั้งแนวราบ ขึ้นลงบันได หรือแม้กระทั่ง การแบกน้ำหนักมาก แล้วเคลื่อนที่บนทางชัน ช่วยเพิ่มทั้งความแข็งแรงและความอดทน ปกติแล้ว ทหารของอเมริกันแต่ละคน พกอาวุธและอุปกรณ์ต่างๆ มากมายติดตัว ต้องแบกน้ำหนักเยอะถึง 40-65 กิโลกรัมอยู่ตลอดเวลา ทำให้เหนื่อยเร็ว และลดทอนศักยภาพของทหารลงอย่างมาก ONYX จะช่วยให้แข็งแรงขึ้น อึดขึ้น เคลื่อนที่ได้รวดเร็วขึ้นและไกลขึ้น เพิ่มประสิทธิภาพของทหารธรรมดาให้เป็น super soldier ได้เลย 3. HAL Robot Suit พัฒนาโดย ดรโยชิยุกิ เซนไก ในนาม cyberdyne ของญี่ปุ่น ที่ต้องการพัฒนาเทคโนโลยีหุ่นยนต์ ให้สามารถช่วยเหลือผู้คนในชีวิตประจำวันได้ HAL เป็นหุ่นยนต์ที่สามารถสวมใส่กับร่างกายคนได้ มีทั้งแบบเต็มตัวและแบบแยกส่วน เพื่อช่วยในการเคลื่อนไหวส่วนต่างๆ ทั้งแขน ขา และช่วยในการเดิน เพื่อให้ผู้คนกลับมาใช้ชีวิตได้เหมือนเดิม HAL ทำจากอลูมิเนียม และคาร์บอนไฟเบอร์ที่มีน้ำหนักเบา มีมอเตอร์ไฟฟ้าพลังสูงที่หัวเข่า สะโพก ข้อศอก และหัวไหล่ แล้วสั่งงานด้วยสมองของคุณได้เลย โดยจะมีเซ็นเซอร์แปะที่ผิวหนัง เพื่ออ่านสัญญาณไฟฟ้าจากผิวคุณ เมื่อสมองสั่งงานมายังกล้ามเนื้อ เพื่อแปลเป็นคำสั่งที่ใช้ควบคุมมอเตอร์ในการเคลื่อนไหวได้เลย มีแผงควบคุมที่ใช้งานปรับฟังก์ชันต่างๆ ได้ง่าย โดยปกติแล้ว เมื่อต้องการขยับแขนหรือขา สมองคุณจะส่งคำสั่งเป็นกระแสไฟฟ้าไปยังกล้ามเนื้อ แล้ว HAL จะสามารถรับสัญญาณนั้น แล้วขยับหุ่นยนต์ได้เองแบบอัตโนมัติ ตามที่สมองสั่งงานได้เลย แม้ในผู้ป่วยที่ขยับแขนและขาไม่ได้ แต่ HAL ยังสามารถรับคำสั่งจากสมองของผู้ป่วย ที่ยังส่งกระแสไฟฟ้าไปยังกล้ามเนื้อเหมือนเดิมได้ ทำให้หุ่นยนต์ช่วยให้คุณเคลื่อนไหวและเดินได้ เป็นเทคโนโลยีที่เรียกว่า cybernetic หรือระบบควบคุมกลไก ด้วยกระแสไฟฟ้าจากสมองและระบบประสาท โดยดรเซนไกแสดงให้เห็นว่าเราสามารถอ่านค่าจากระบบประสาทแบบเรียลไทม์แล้วรวมเอาความรู้หลายด้าน ทั้งระบบประสาท หุ่นยนต์ ไอที และกายวิภาคมาใช้รวมกัน กลายเป็น HAL หุ่นยนต์ที่ช่วยให้คุณเคลื่อนไหวและเดินได้ ล้ำมากๆครับ 2. March 6 พัฒนาขึ้นโดยบริษัท March ของประเทศเนเธอร์แลนด์ เป็นหุ่นยนต์ที่สามารถสวมใส่กับร่างกายคนได้แบบครึ่งตัว เพื่อช่วยในการเคลื่อนไหว ลุก นั่ง และเดิน โครงสร้างของหุ่นทำจากอลูมิเนียมและคาร์บอนไฟเบอร์ เพื่อช่วยสร้างความแข็งแรง แต่มีน้ำหนักเบา มีชุดกล้องติดอยู่ที่ด้านข้างของสะโพก เป็นเหมือนดวงตาของหุ่นยนต์ ใช้เก็บข้อมูลจากสภาวะแวดล้อมแบบ 3 มิติมาคำนวณ เพื่อใช้ในการเคลื่อนที่แต่ละก้าวแบบอัตโนมัติ ไม่ว่าจะเป็นพื้นผิวเรียบ ผิวขรุขระ หรือการขึ้นลงบันได มี pressure sensor ที่ฝ่าเท้า เพื่อใช้ตรวจวัดความสมดุลของการทรงตัว มีมอเตอร์ที่ช่วยในการเคลื่อนไหวตามข้อต่อต่างๆ ทั้งสะโพก หัวเข่า และข้อเท้าที่มีขนาดเล็กแต่ทรงพลังสูง เพื่อช่วยให้เคลื่อนไหวได้อย่างรวดเร็วและกระชับ มีแผงควบคุมที่คอยควบคุมการทำงานของมอเตอร์ ให้เคลื่อนไหวได้อย่างรวดเร็วและถูกต้อง มีคอมพิวเตอร์ทรงพลัง ซึ่งเป็นเหมือนสมองของหุ่นยนต์อยู่ด้านหลังของชุด แบตเตอรี่เป็นแบบ Quick Release อยู่ด้านหลัง เพื่อความสะดวกในการเปลี่ยนแบตและชาร์จไฟ March 6 ใส่แล้วดูแข็งแรงบึกบึนมากครับ 1. H-Mex H-Mex พัฒนาโดยบริษัทรถ hyundai ของเกาหลีใต้ ที่ต้องการเป็นบริษัทพัฒนาเทคโนโลยีการเคลื่อนที่ ซึ่งเป็นมากกว่ารถยนต์ H-Mex เป็นหุ่นยนต์ที่สามารถใส่กับร่างกายคนได้แบบครึ่งตัว ช่วยให้ผู้ป่วยที่เดินไม่ได้กลับมาเดินได้อีกครั้ง แถมขึ้นบันไดได้ด้วย H-Mex มีขนาดกระทัดรัดทำด้วยวัสดุที่มีน้ำหนักเบา สามารถปรับขนาดให้เข้ากับผู้ใช้งานได้ มีข้อต่อต่างๆ ทำงานโดยใช้ระบบควบคุมการเคลื่อนที่หลายอย่างทำงานร่วมกัน ช่วยในการลุกนั่ง มีปุ่มบังคับที่ไม้เท้าทั้งสองด้าน แค่คุณเอียงตัวไปข้างหน้า แล้วขยับขาเหมือนคุณกำลังจะเดิน แล้วที่เหลือหุ่นยนต์จะทำงานโดยช่วยในการเดินของคุณเอง และเดินได้เร็วถึง 12 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ช่วยให้สามารถขึ้นและลงบันไดได้ด้วย เพื่อช่วยผู้ใช้งานสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกติมากขึ้น มีแอปในมือถือที่ช่วยในการปรับแต่งและควบคุมการใช้งาน ใช้งานต่อเนื่องได้ 4 ชั่วโมง ใช้แบตเตอรี่เป็นแบบ Hot Swap ที่สามารถถอดเปลี่ยนได้เลย มีรุ่น HVAC ที่ช่วยคนทั่วไปไม่ปวดหลังเวลาใช้แรงยกของ เป็นชุดที่มีขนาดเล็ก น้ำหนักเบาเพียง 3 กิโลกรัม คุณคิดยังไงกับชุดหุ่นยนต์ไฮเทค Exoskeleton ในคลิปนี้ Comment เล่าสู่กันฟังบ้าง ถ้าชอบกด Like และแชร์เพื่อนคุณด้วยกัน แล้วกด subscribe เพื่อพบเรื่องเด็ดต้องโดนใหม่ สวัสดีครับ